อ่ะ ไก่สวยไป
โหมีหอกด้วย
ง้าว
เออง้าวง้าว ง้าวที่
พระแสงง้าวนี่พระแสงปืนต้นนี่ไงที่ยิงข้ามแม่น้ำสะโตงอ่ะ
ยิงสุรกรรมมา
เออ
อันนี้มีประกาศอิสรภาพอันนี้มีอันนี้เป็นดาบ ดาบดาบที่ไป หยุดหยุดการประหารลดโทษให้กับออกจากกำแพงเพชร พระราชมนูขี่ม้าควบเร็ว
เนี่ยทรงทวนนี่ไงทวน
ทรงทวนกับรักไว้ทางมู
เอ๊ะใครเก็บใครเก็บหวยไปปะ
อ้อมเก็บใส่เนี้ย
เก็บเก็บอ๋อ ของแพงนั้นอะหลายล้านนะเก็บดี
ก็อุตส่าห์เก็บไงกลัวคน
นี่มีประกาศอิสรภาพด้วย
หนูถ่ายวิดีโอเห็นพระนเรศวรไหมลูก
เห็นครับ นี่มีหมวกมีหมวกหรือพระมาลาที่แหว่งอะที่แหว่ง
ๆเราจะขึ้นไปดูไหมเนี่ยคุณอ่ะ
หนูจะลงไปดูไหม
ลงไปดูด้วย
ลงไปเดินดูใช่ไหม
เดี๋ยว วงเวียนสองรอบก่อน
อ่าใส่แว่นซะไอใส่หมวกซะแล้วลงไปคนเดียวเดี๋ยวพ่อวนรถรออยู่แถวเนี้ย
ครับ
แล้วตอนนี้เราปิดสถานที่เที่ยวของเราเอง ไม่มีคนเลย
เออเป็นภาษาปืนต้น
ไก่สวยจริง
อ่ะหนูใส่หมวก
เอาหมวกมาครับ แม้ไม่ต้องใส่เนาะ
แม่ไม่ต้อง
ๆแม้ไม่ต้องหลอกอยู่คนเดียว
แป๊บเดียวเอง แป๊บเดียว
เออ เดี๋ยวหนูมาลงมารอฝั่งนี้ด้านด้านข้างฝั่งนี้นะจะได้วนรถแล้วก็กลับเลยนะ
ด้านข้างตรง
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นเออ
โอเค
อ่ะลงได้ลูก
เอาลงได้ลง
อ่า หยุดหยุดวิดีโอแล้ว